ดูการแตกกอของต้นข้าวที่เปียกสลับแห้ง กับการแตกกอของข้าวที่อยู่ในพื้นที่ขังน้ำเอาไว้ การแตกกอของเปียกสลับแห้งทำได้ดีกว่า ข้าวที่อยู่ในพื้นที่น้ำขังแทบไม่แตกกอเลย ทำไมการใช้เทคนิคเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวถึงทำให้ต้นข้าวเจริญเติบโตได้ดี รากหากินได้เก่งแตกกอได้ดีและต้านทานต่อโรคพืช เปรียบเทียบกับนาข้าวที่ขังน้ำเอาไว้ เพราะวันเดียวกันพืชพันธุ์เดียวกัน ปลูกวันเดียวกัน เจริญเติบโตแตกต่างกัน ส่วนหนึ่งเราก็ยึดหลักคำโบราณที่ว่าไว้ เมื่อพื้นดินอุ่นรากพืชจะเจริญเติบโตได้ดี เปรียบเทียบได้ง่ายๆ เมื่อเรานำเมล็ดพืชลงไปแช่ในน้ำ แล้วนำขึ้นมาบ่มรากพืชก็จะงอกเจริญเติบโตได้ดี แต่ถ้าหากเรานำเมล็ดพืชลงไปในน้ำแล้วไม่นำขึ้นมาเลย ความชื้นมากเกินไปทำให้เมล็ดพืชเน่านั่นเองครับ ปลูกข้าวเปียกสลับแห้งเพื่อหลอกล่อให้รากของพืชออกมาหากิน เพราะว่าระดับน้ำความชุ่มชื้นของดินอยู่ระดับไหน รากพืชก็จะหยั่งลงไปหากินตามระดับ เราจะถอนหนึ่งต้นเพื่อเปรียบเทียบระบบรากกับการเจริญเติบโต พื้นที่น้ำขังก็ถอนหนึ่งต้นครับ เปรียบเทียบระบบรากเท่านี้ก็เห็นความต่างแล้วครับ ดูการแตกกอของต้นข้าวที่เปียกสลับแห้ง กับการแตกกอของข้าวที่อยู่ในพื้นที่ขังน้ำเอาไว้ การแตกกอของเปียกสลับแห้งทำได้ดีกว่า เจริญเติบโตสวยงามมากกว่า ข้าวที่อยู่ในพื้นที่น้ำขังแทบไม่แตกกอเลย เรามาล้างทำความสะอาดเพื่อดูระบบรากครับ รากข้าวที่เปียกสลับแห้งจะสังเกตได้ว่ามีสีขาวมากกว่า กระตุ้นการเกิดรากได้ดี รากออกหากินได้ดี ต้นพืชก็เจริญเติบโตแข็งแรงสวยงามครับ ส่วนต้นข้าวที่ขังน้ำเอาไว้จะสังเกตได้ว่ารากจะมีสีดำแดง รากสีขาวจะน้อยมากทำให้ต้นข้าวไม่ออกหากิน การเจริญเติบโตของต้นข้าวจะต่ำ ต้นข้าวที่เราเปรียบเทียบตอนนี้เป็นต้นข้าวญี่ปุ่นหลังจากที่เราปักดำสิบห้าวันครับ เดี๋ยวทุกๆสิบวันผมจะมาเปรียบเทียบต้นข้าวแต่ละประเภทให้รับชมครับ อยากเรียนรู้เทคนิคดีๆไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง อย่าลืมกดติดตามช่องไร่ดวงดาวเอาไว้ครับ และฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ